ข่าวดีล่าสุดชัดเจนแล้วข่าวจริงแน่นอนคนแก่ผู้พิการรับ 1,000 บาท สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังคลิปนี้เป็นข่าวดีนะคะชัดเจนแล้วอนุมัติแล้วนะคะสำหรับคนแก่และผู้พิการแจกเงินให้ใช้จ่ายอีก 1,000 บาทจะเป็นเงินอะไรได้ยังไงใช้แบบไหนรายละเอียดอยู่ในคลิปนี้แล้วก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆค่ะ เอาละค่ะไม่รอช้านะคะเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะล่าสุดนะคะครม.ก็ได้อนุมัติการช่วยเหลือให้กับกลุ่มผู้พิการแก่หรือผู้ป่วยติดเตียงที่มีภาวะพึ่งพิงที่เคยได้รับเงินในโครงการเราชนะผ่านบัตรประชาชนก็ได้อนุมัติวงเงินเพิ่มให้รวมแล้วนะคะกลุ่มนี้จะได้รับเงินเข้าบัตรประชาชนจำนวน500 บาทนะคะ2เดือนด้วยกันในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมทุกๆวันที่1พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนนี้นะคะก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินสามารถซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้เลยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้หรือหากใครไม่แน่ใจว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะเดือนละ500 บาท2เดือนก็รวมเป็น 1,000 บาทไม่สามารถทบไปใช้ได้ใช้เดือนต่อเดือนนะคะหากเดือนไหนไม่ได้ใช้ก็หมดสิทธิ์ไปเลยนะคะลองไปเช็คสิทธิ์กันดูนะคะจะได้ไม่เสียสิทธิ์ในส่วนนี้นะคะเพราะหลายท่านไม่ทราบนะคะว่าได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะคะคลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแล้วใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ฟังด้วยกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ